สวัสดีครับ อยู่ผม SGM วันนี้ผมจะเล่นเกม Mud Runner ในตอนที่ 3 ก่อนจะไปรับชมเกมนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเกมดีแบบนี้ต่อไปนะครับ มาถึงกันในตอนที่ 3 แล้วครับมา โอเค ภารกิจต่อไปขนไม้สตาร์ทรถ อ้าว ชิบหายแล้ว น้ำมันหมด แล้วทำไงอะ รถไม่มีน้ำมัน ของก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วฮะ โอเค เราต้องทำการ อุ้ยไม่ใช่ กดมุมกล้องผิด เปลี่ยนรถ คันไหนวะ คันนู้น B1 โอเค สตาร์ทรถ ชิบหายแล้ว เครื่องพัง รถน้ำมันก็เครื่องพังอีกเวน ทำไงวะ โอเค สลับรถ ไปที่รถ ไหนนู่น ไม่ใช่สิ รถกองช่างอยู่ไหนวะ ต้องหารถซ่อมฮะ นี่ B66 ไหนวะ B6 สลับไปที่ B6 นี่ไง รถมาซ่อมฮะ ซ่อมตรงไหน นี่ใกล้ๆนี้ โอเค ตัดรถแล้ว รถ service ครับซ่อม service ซ่อมกลางทางแล้ว นี่ฮะ หน้าตาเป็นงี้ หน่วยช่างมาแล้ว ลืมปลดเบรกมือ โอเค ไป เพื่อจะเอารถคันนี้กองช่างไปซ่อมรถน้ำมันแล้วเอารถน้ำมัน ไปใส่น้ำมันอีกทีหนึ่งฮะโอ้โหเหี้ยรถกองช่างยางแตกแล้วเหี้ย หายแล้วเฮ้ยมีสลิง ไม่น่าฝ่าขึ้นหินเลย ดึงไปเลยจบ โอเคไป ค่อยๆเลาะไปดีกว่า โอเคมีแต่หิน ไปดูลายถนนฮะ เหยียบหิน เดี๋ยวจะได้มันซ่อมรถตัวเองซะก่อน ค่อยๆไป มานู่นไงถึงละ ซ้ายมือนั่น ซ่อมรถน้ำมันก่อน ฉันมาช่วยแล้ว ลบแผนที่ออกเลยโอเค มา ซ่อมรถน้ำมัน นี่ เอียดเบรกใส่เบรกมือ ซ่อม โอเค มา โอเค ไป แล้วก็เปลี่ยนรถ จอดที่อื่นก่อน ซ่อมรถน้ำมันแล้ว จอดเทียบท่า เฮ้ย จอดดีๆฮะ เดี๋ยวรถไม้จะออก เป็นการเข็นไม้ที่ลำบากเหลือเกินรถก็พังน้ำมันก็หมด เวน มา จอด ใต้ร่มไม้นี่เบรก มา โอเคเปลี่ยนรถ คันนี้ สตาร์ทเครื่อง มาแล้ว เดี๋ยวลบแผนที่กัน โอ้โหน้ำมันไม่หมดก็หมด ไปที่ปั๊มน้ำมันไปเติมน้ำมันก่อน เวน ไปครับ ลองดูซิน้ำมันมีไหมลองเติมซิ รถไม่ติดรอน้ำมัน ไม่มีเลย เวน อันนู้นดับรถยังวะ ดับรถคันนี้ก่อน เดี๋ยวรถน้ำมันหมดโอเคไปเติมมันกันก่อน ปั๊มอยู่ไม่ไกล ลำบากแท้ ไปจะไปได้แต่ละคัน มาติดลมอีกแล้ว เติมน้ำมันแต่เซรี ไปทางที่เขาให้ไป อย่าไป ทางที่ไม่ดี มาทางขวาไป เอ้ยพวงมาลัยไวจัด โอเคไปฮะ ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มก่อน เฮ้ยตามแนวหินไป นี่ น้ำมันหมด เคยรถน้ำมันหมดทุกทีเลยฮะ โอเคต้องรีบไปแล้ว สินค้ารอรับลงมาเลยไหมรอรับอยู่ฮะนี่ปั๊มน้ำมันอยู่นี่โอเค ถังน้ำมัน เฮ้ยเบรกเบรกเบรก หาแล้ว มาเต็มถัง ไม่เดินออก นี่ ปิดแผนที่เราไปที่เดิม นี่เดี๋ยว mark เส้นทางใหม่ mark ชิโรโน โอเค เลี้ยวกลับไป ถอย Fuel Station ถังน้ำมันอยู่นี่น้ำมันเรา นะฮะ ไป อะไรจะพังแล้วรถ เร็วๆต้องรีบกลับ ต้องระวังเส้นทางด้วยรถหนักฮะ มีน้ำมันแล้วก็หนักเลยฮะ โอเค ควันขึ้นแล้วชิบหาย ไปเร็วๆ ใช้งานเกินกำลังฮะ ซ่อมมาแค่ให้พอได้เติมมันแค่นั้น เลี้ยวซ้ายไป โอเค อยู่ตรงนู้นนี่เอง ยังไงเห็นรถไม้แล้วล่ะเติมมันซะ มาเส้นทางม่วงแล้วจะอ้อมไปไหนล่ะเพื่อน เอ้ย ไป เติมน้ำมันเพื่อน ดูเส้นทางก่อน โอเคดูลูกหูลูกตาฮะ เติมมันพร้อมไปกันหรือยัง เบรก เติมน้ำมัน เต็มถังฮะ โอเคเรียบร้อย ไปแล้ว ก็ถอยจอดเข้าที่เดิม รถของช่าง ช่างซ่อมอยู่ตรงนี้นี่เองถอยถอย พักเติมกำลัง เฮ้ยชนแล้ว เบิ้ลได้ไหมวะ โอเค จอดอย่างสวยงาม สุดยอดเบรก นี่ฮะรถกองช่าง รถน้ำมันดับเครื่อง เปลี่ยนรถ พร้อมจะไปส่งไม้แล้ว ไม่ใช่สิเวท ต้องจอดใกล้ๆ เวน จอดใกล้ๆตรงนี้ ไม่ต้องก็ได้นี่ผมก็ลืมไปเวนขออภัยทีฮะ ดับเครื่องเลย ไม่ใช่ต้องทีตรงนี้ก็ได้ ไหนวะ นู่นโอเคสตาร์ทเครื่อง ไปส่งไม้กัน ตรงไหนเอ่ย อุ้ย มาทางนี้ทางนี้ แล้วทางนี้เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ข้ามสะพานไปด้วย ไกลอยู่ฮะ มาทางนี้ ทางนี้ลงไม้อยู่ตรงนี้นี่เอง ปั๊บปั๊บ station ลงไม้โอเค ไป ปลดแบกมือ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ฉันพร้อมไปส่งไม้แล้ว หนักมากฮะ นี่ เอาเลยนะฉันไปก่อนละ นะฮะเราซ้ายไป ล้อหลังล้อไม้ เฮ้ยมีสะพาน เฮ้ย ประมาทไม่ได้ เฮ้ยเบรกก่อนเฮ้ยสะพานข้ามแม่น้ำ ค่อยๆไป มีด้านหน้าข้างหลังด้วย โอเค เฮ้ยชนละเวน ไป มุมบน ข้ามสะพานไป นะฮะ เลาะสะพานไปโอเค ข้ามสะพานไปแล้วชิวๆฮะ ติดโคลนละ เสียงเครื่องยนต์ทำงานหนักมากครับ ไปเร็ว ตัวลูกนี่ กระโดดเป็นอันนี้นะ พอหลังเรา ค่อยๆไต่ไป นั่นแหละที่รักเยี่ยมมากเลย จะไปติดอะไรซะก่อนล่ะเฮ้ย เจอบ่อโคลนแล้ว เราออกข้างไปได้ไหม คำถามคือรัดไม่ได้ เปิดเส้นทางอย่าให้คว่ำ เราไปทางบ่อโคลนดีกว่า ไม่อยากจะคว่ำฮะ แต่ไปติดต้นไม้นี่ถอยยากเลย มา ไปเรื่อยๆ เส้นทางฮาลือโหด สุดยอดมาก ค่อยๆไปเพื่อน ไปทางโน้น ใกล้ถึงแล้ว รวดเร็วฮะ โรงไม้อยู่ด้านหน้านี่ฮะ เราต้องรีบไป ส่งไม้ฮะ กว่าจะมาออกตัวกันได้รถเสียน้ำมันหมดครับ ซ่อมรถอีก โอเค มา ดับเบิลไมล์ ดับเบิลไมล์ ใกล้ถึงแล้วพวก ส่งมาตรงนี้โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ขึ้นมา โอ้ เป็นที่โล่ง นี่สวยงามฮะ ซ้ายมือนี่ฮ่าฮ่า ลงเลื่อยไม้ จับหัวรถไปทางนู้น รถเก่า เห็นไหม ลงไม้เฮ้ย โอเค ลงไม้ฮะ เรียบร้อยฮะ next mission ตรงนี้คืออะไรเฮ้ยรถจี๊ป โอเคไปไหนเอ่ย มีรถจี๊ปด้วยฮะ แรงมากฮะคล่องตัวฮะ ไต่เขาขึ้นไปหายแล้ว ไม่ใช้เหยียบออโต้เรา ขับแบบธรรมดาเฮ้ยไต่เขาเฮีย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  เฮ้ยเฮีย ใช้สี่ขับขึ้นสี่ล้อดีว่าเอ้ยลวงเขาลวงเขาถอยถอยถอย ถอยถอยถอย เบรกมือก่อน หายแล้วเบรกมือก็ไม่อยู่ รีบล็อกก็ได้โอเค ใช้ทั้งหมดเลยฮะใช้ทั้งหมดที่เพื่อจะไต่เขาไป หายแล้ว อย่าล่วงเขาซะก่อนนะเพื่อน เส้นทางให้โหดเฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วง ไปเลี้ยวไปแจ๋ว แจ๋วมากเพื่อน เฮ้ย ดูเส้นทางก่อน ไต่เขายังก็เลี้ยงผาเลยฮะ ที่มันอยู่ตามยอดเขา เฮ้ยอย่าไปทางเดิมถอยถอยถอย เหยียบไว้ก็ไม่ได้ งั้นชิบหายกันพอดีรถคว่ำพอดี เฮ้ยเลี้ยวขวาสิ นี่มันคล้ายๆรันรีอาร์ตเลยนะ เพื่อนเอ้ย จะลงไปจุดเดิม กูเพิ่งขึ้นมา เว้น ไป ออกขวาไป ไอหินช่วยประคองล้อรถ หายแล้ว ลัดไปทางนู้นได้เปล่าวะ ไม่ได้วะ คอยไต่เขาไป ใกล้ถึงแล้วพวก เฮ้ยอย่าคว่ำนะเว้ย ฉันมัน ที่หนึ่งอยู่แล้วเรื่องแรลลี่ พวงมาลัยเลี้ยวยากไปหน่อยฮะ การบังคับเฮีย ไป ขึ้นไปอีก ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว เฮียเลยแล้วเลยโค้งแล้วเวน หักขวาไป เบิ้ลไป ถึงแล้วจุดหมายหอคอยของเรา วู้ฮู้ผ่านฮะมา เรียบร้อยฮะภารกิจต่อไป อุ้ยตอนกลางคืนด้วยมา อุ้ยรถหัวยาวนี่หว่ามาโอเคครับในตอนที่ 3 นี้ SGM ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ 4 ถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับ โอเคครับเรามาลุยภารกิจต่อไปในตอนที่ 4 กันเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ